สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกชา Channel นะฮะ ได้เวลาออกทริปอีกแล้ว <coughs> ทริปนี้จะไป กี่วันนะ สามจังหวัด แต่ยังไม่รู้ว่ากี่วัน อาจจะมีเลยไปจังหวัดที่สี่ที่ห้าหก ไม่แน่ไม่แน่ดูก่อนดูก่อน ไปทริปนี้ไป ภูเก็ตพังงากระบี่ กระบี่ก็ไปลงเกาะลันตาที่เดิมเมื่อ เดือนที่แล้วที่ผมไปอ่ะมันเป็นมันเป็นทริปตกค้างตั้งแต่ เมษา จริงๆแล้วผมจอง จองที่พักไว้อ่ะเดือนเมษา จองที่สามที่อ่ะ ภูเก็ต พังงากระบี่ ทีนี้มันก็เกิดไอ้โควิดไงก็เลยเลื่อนเลื่อนมาถึงเดือนธันวาเลย ก็เนี่ยก็ได้ได้วันที่ลงตัวก็คือ คือวันนี้วันที่สิบ สิบสิบเอ็ดสิบสอง ประมาณนั้น ไปเดินทางต่อครับผมเจอกันเจอกัน ไปภูเก็ตก่อน แล้วก็ย้อนลงมาพังงาแล้วก็มากระบี่ ไปขับรถก่อนครับผม นี่ สะพานรักสารสิน ใครจะเสียน้ำตาให้สะพานรักสารสินเป็นละครใช่ไหมเป็นหนังใช่ไหม โอ้ สวัสดีภูเก็ต ตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ที่พักที่นี่ผมมาภูเก็ตทีไรผมก็เนี่ยจะพักที่นี่แหละเป็นรีสอร์ท มีสระว่ายน้ำ รีสอร์ทสวย สวยงามนะห้องพักก็กว้างขวาง ตรงนี้เป็นร้านอาหาร อาหารเปิดสี่ทุ่มเออปิดสี่ทุ่ม เขาบอกนะโหนี่มี เมนูอะไรบ้างเนี่ย ขาหมูทอด ร้านนี้มีคนละครึ่งด้วยนะ รีสอร์ทชื่อ ไม้หมอนนะฮะ นี่รีสอร์ทไม้หมอน ห้องพักสวยนะ จะมีสองที่ตรงนี้ส่วนใหญ่คนก็จะชอบชอบพักที่นี่กันตรงนี้กัน ว่ามีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างใน เนี่ยซุ้มประตูก็นะ สวยงาม นี่เข้ามาแล้วครับ ตอนมาครั้งแรกเพื่อนก็แนะนำให้ผมมานะ นี่ดูดิ ไอ้ตรงนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นสองชั้น ตรงนี้จะเป็นชั้นเดียวแบบ เรียงเป็นแถวไป อันนี้สวยนะเนี่ย เขาฤาษี ข้างหลังนู้นก็จะมีพวกนกนะนกเงือก เขาเลี้ยงพวกสัตว์ป่าไว้เดี๋ยวเดินไปดูดิ ใครมาเที่ยวภูเก็ตก็แนะนำได้นะครับที่นี่ห้องพักสะอาด บรรยากาศดี มีสระว่ายน้ำ โอ้ยนกนี่ดูนกยุง <laughs> เบิ่มเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า มีไก่ต๊อกด้วยนะ โอ้ไก่งวงก็มี สัตว์ปีกเพียบเลย นกอะไรบินเนี่ยนกเงือก โอ้โหดูนกยุงตัวนี้ เป็นไงเป็นไง ลำแพน กว้างเอ้ยนกเงือก มีนกเงือกบินมาหา ตัวเบอร์เริ่มเลย ก็คงนึกว่าให้ให้เราให้อาหารมาเนาะ บินมาหานึกว่าให้อาหารมา เอาเอา อืมตัวเบอร์เริ่มเลย เดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่า นี่นกแก้ว เขาชอบเลี้ยงสัตว์ ปีกนะ <laughs> มีมีไก่ไก่ก็มี บรรยากาศร่มเย็นไง นี่เขาเรียกไก่อะไร ไก่ไก่ นึกชื่อไม่ออกไก่ต๊อกวะ โอ้ นู่นไก่งวง นกแก้วร้องดังมากเลย อันนี้ก็เรียกไก่เลยนะ อ๋อนี่นกยูงไอ้นี่อันนี้ ไอ้ตัวนู้นนี่ตัวลายนะนี่
อ๋อไก่ตอกครับ
ไก่ต๊อก อ๋อไอ้ตัวนี้นกยูง อ๋อแต่มันลูกมันเหรอ อ๋อ เพียบเลย ห่านเหินเต็มเลยสัตว์ปีก โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อะไรอ่ะ นี่หมีเหรอเนี่ย เขาเรียกหมีอะไรอ่ะ นี่ นี่หมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวถามไปถามเขานี่หมีอะไร เมื่อก่อนเดินไม่ได้เดินมาดูงี้ โอ้โห โอ้คลึกคลื้นมากเลย ทั้งไก่ทั้ง นก หมีอะไรอ่ะใครรู้จักบ้างเนี่ย มีอยู่กี่ตัวสี่ตัว เฮ้ย ไอตัวนี้ ทำอะไรเนี่ย นี่โอ้ใกล้ๆเลย นี่ตะกบไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าหมีอะไรนะ ถามเขาเขาเดินเขาเดินไม่ให้อาหารอาหารไก่ละ โอ้โหพื้นที่กว้างกัน มีบ่อน้ำไว้ให้เป็ดเล่นน้ำ โอเคเลย โอ้กระต่าย <laughs> กระต่ายมาไงเนี่ย กระต่ายก็มีเอาเอาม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 า แหม วิ่งมาหาเฉยเลย เขาก็ปล่อยมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ย สู้กันนะ ไปผมไปข้างในดีกว่า นี่เขาเรียกนกกระเรียงนะครับ เออ ไปแล้วเออ นกกระเรียง สวยด้วยกัน โอ้เจอนกยุงแล้วครับ นี่ดูกลางกลางปีกสวยนะ ไปเลยกลับกรงไปเลย โอ้โหสวยดิหัวสวยมากเลยอ่ะ ไปกลับกรงมาแล้วเขาพามันกลับกรงแล้ว นกกระเรียงนกกระเรียง ไปเลยเข้ากรงเลย บรรยากาศดีนะครับที่นี่ หลังจากหลับไปตื่นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มาเดินอยู่ ย่านเมืองเก่า ที่ว่านักท่องเที่ยวชอบมาเดินกันนะ ก็แถวๆนี้ที่มาถ่ายรูป เขาเรียกรูปอะไรรูป street art นี่ในหลวงของเรา ว่าได้สวยงามมากนะครับ ไปผมพาเดินไปดูเมืองเก่าเขาก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะสถาปัตยกรรมโปรตุเกสเหรอ น่าจะใช่นะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าแล้วก็หันมามองฝั่ง ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะจะสวยหน่อย ถ้าเป็นแบบช่วง ช่วงไม่มีโรคโควิดคนจะเยอะนะกว่านี้นะฮะ เมื่อสองสามปีก่อนผมมาก็คนเยอะใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ มาเที่ยวได้แล้วนะครับผม มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย แต่เดินต้องระวังรถหน่อยรถ รถก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเดินไปหามุมถ่ายรูปสวยๆนะ มีมุมเยอะนะเดี๋ยวผมพาเดินพาเดินไปดูว่ามีมุมถ่ายรูปแถวไหนบ้าง หลังจากถ่ายรูปได้พอประมาณนะครับ ก็ได้เวลาไปหาอะไรกินแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย มุมถ่ายรูปเยอะมาก มุมถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยมันต้อง ต้องเดินหาแล้วก็เดินดูหามุมดีๆมันก็จะมันก็จะมีเยอะ มุมสวยๆ แม่ถ้าได้ช่างภาพ เก่งๆเนี่ยนะมาถ่ายรูปอย่างนี้นะมันจะออกมาสวยเลยนะ เพื่อนๆลองถ้าเกิดมาก็ หามุมดีๆอ่ะสวยเลยล่ะ ผมก็ถ่ายได้ไป ไม่กี่รูปแล้ว เนี่ยอย่างตึกเนี่ยตรงเนี้ยนะ ให้ดู มองเห็นไหมล่ะเอออย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตึก สวยสวย แนะนำเลยนะครับถ้ามาภูเก็ตต้องมา ถ่ายรูป เนี่ยเมืองเก่าตรงนี้นะฮะ เออ ไปหาอะไรกินดีกว่า เดี๋ยวถ่ายตรงนี้สักมุมก่อน แนวนี้เลยนะเออ ไปเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วไปหาอะไรกินนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยว ค่อยหาดูว่าร้านไหนอร่อยอร่อย ร้านไหนที่ว่า อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ กินข้าวเสร็จแล้วก็ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วครับผม มาถึงที่พักแล้ว ที่พักเขาก็มีร้านอาหารนะ ชื่อบ้านขนุน อาหารก็ ครั้งก่อนผมกินก็รสชาติใช้ได้ กินดีเลยล่ะอร่อยเลยล่ะ แต่ได้ผมกินมาจากข้างนอกนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ เข้าที่พัก ประตูสู่ วิมาน ฉิมพลี ป้าย ที่พักกลางคืนก็บรรยากาศดีนะสวย เนี่ยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโดดน้ำซะหน่อย มาตั้งทีต้องมีโดดอ่ะ นี่ สระน้ำ กำลังคึกคืนเลย ไม่มีคนเล่นน้ำแล้ววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาโดด ไปคืนนี้ก็ เข้าห้องอาบน้ำราตรีสวัสดิ์ก่อนครับผม พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ ฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตื่นมาเสียงสิงสาราสัตว์เพียบเลย นี่อยู่ในกรงก็มีอยู่นอกกรงก็มี อยู่ข้างสระน้ำก็มี นี่ เต็มหมดเลย ไก่งวง ไก่ต๊อก นกยุง เพียบเลย เออ จะลงเล่นน้ำดีกว่ามั้ง แต่อากาศมันเย็นไม่อยากลงเลยน้ำ เย็นไหม เย็นเหรอ ลงเลย เย็นสบาย มีเล่นน้ำอยู่คนเดียว เขายังไม่ตื่นกันเลยมั้ง มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว ตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยวพอ พาไปชมเลยในเมืองเสร็จแล้วก็ จะ ไปต่อกับรถไปส่งดิ่งไป เสม็ดนางชีเลย คืนนี้ก็ ไปพักเสม็ดนางชีสักคืนอีกคืนหนึ่ง เพราะจองที่พักไว้แล้วไปดูที่ว่าเสม็ดนางชีมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง เห็นนั่งเรือนั่งเรือท่าเรืออะไรจำผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดู ดีนะเช้าๆเรื่องออกกำลังกายบ้าง ว้าเหนื่อย ดำไม่ดูอายุเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เจอกันอีกทีเสม็ดนางชีเลยครับผม บาย